สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำคริสตัลกันค่ะ เป็นคริสตัลจากบอแรกนะคะ อันนี้พาทำสีขาวทั้งสองอันเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำสองสีกันค่ะ ถ้ายังไงเรามาดูคริสตัลใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเพชรๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นอันแรกค่ะที่พาทำแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ จะเป็นอันนี้ อันนี้จะโอเคเหมือนมันจะครอบๆแบบนี้ค่ะ มันจะครอบหมด อันนี้เป็นสีขาว เดี๋ยวเราลองมาทำสีอื่นกัน แล้วมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกาน้ำร้อนค่ะ เพราะวันนี้เราต้องใช้น้ำร้อนในการทำนะคะ แล้วก็จะเป็นผงบอแรกซ์นะคะ แล้วก็จะเป็นสีผสมอาหารค่ะ ทั้งชนิดน้ำแล้วก็ผงเนาะ แล้วก็เป็นช้อนตักบอแรกซ์นะคะ ตะเกียบหรือว่าแท่งแก้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียก ลวดกำมะหยี่เส้นตรงนะคะ ซื้อตามร้านเครื่องเขียนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำในอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่จะเอาต้มประมาณ 1,000 ml นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ต้องเอาแบบที่ใช้ทนความร้อนนะคะ วันนะต่างกันมากเลยนะ อันนี้ซื้อมา 20 บาทค่ะ อันนี้ซื้อมา 350 บาท ก็ซึ่งใช้ได้ทั้ง2อันนะคะ เอาให้เนื้อพลาสติกเขาหนาๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่าอยากจะเอามาลองทั้ง2อย่างว่าเขาได้ไหม เดี๋ยวเราทำ2อันนะคะวันนี้ แล้วก็ได้ค่ะ เพื่อไว้ผูกเวลาเราห้อยไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ กรรไกรค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มีแค่นี้เอง ถ้ายังไงเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะ เราก็ต้องมาทำตัวนี้มาบิดตัวนี้ก่อนนะคะกำมะหยี่เนี่ย จริงๆแล้วพาอยากจะแนะนำให้ใช้เป็นสีขาว แต่ถ้าหาซื้อสีขาวไม่ได้ พาก็จะลองทำเป็นอีกอันนึงเลย เหมือนเป็นอีกสีนึงเลยว่าเขาจะเป็นยังไง เป็นอีกสีนึง ส่วนสีขาวเนี่ยเราจะทำเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ สมมุติว่าแท่งตัวนี้เป็นสีขาว เราจะใช้สีผสมอาหารเป็นสีอะไรมันก็จะเข้าหมดเลย ถ้ายังไงพาทำ2อันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสีขาวกันก่อนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะ เราก็จะเอา ลวดกำมะหยี่มา2อันนะคะ มาบิดใส่กันแบบนี้ให้มันเป็นยาวๆก่อนค่ะ บิดแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นยาวแบบว่าคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการม้วนค่ะ จริงๆตอนม้วนเนี่ยให้เขาเล็กๆหน่อยค่ะ เพราะจากนั้นมันจะมีรูตรงกลางแบบนี้ค่ะ เราก็ทำให้เขาเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เกี่ยวค่อยๆพันไปเรื่อยๆแบบนี้ จริงๆแล้วก็จะไม่มีกฎตายตัวนะคะ ก็คือพันไปให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้อันใหญ่ก็จะเอาอีกอันนึงมาพันไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะ อย่างนี้ถ้ามันเล็กไปถูกไหมคะ เราก็จะใช้อีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้เราก็จะมาจบประมาณตรงนี้ อันนี้ภาวะมันเล็กไปนะ เอาอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกอันหนึ่งก็ใช้ทั้งหมด3อัน เราก็จะม้วนๆตรงนี้ข้างๆค่ะ จริงๆพาอยากให้เขาเป็นเหมือนแบบ คลื่นๆอ่ะ เป็นตรงๆแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เหมือนเราลองนึกถึงว่าเป็นหินนะคะ ที่เขามีคริสตัลอยู่ข้างในอ่ะ เป็นแบบนั้นพาอยากได้แบบนั้นนะ จริงๆเราจะหาหินที่มันเป็นโพรงๆแบบนั้นไม่ได้ แม้เราก็คงจะประดิษฐ์เหนือธรรมชาตินะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองเลยค่ะ เราไม่ต้องไปถึงเหมืองแร่ไหนทั้งนั้น เราทำเอง นี่ให้มันเป็นโปร่งๆอย่างนี้เพื่อให้เขาเกาะ ให้บอแรกอะค่ะ เกาะให้เป็นคริสตัล นี่แล้วก็มุดๆเก็บๆหน่อยค่ะ มันก็จะอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะ เพราะว่า เพิ่งเคยทำอันนี้อันที่3เอง แบบนี้ได้แล้วอันนึงเนาะ เราก็จะมาทำอีกอันนึงค่ะ
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks and stones, my fair lady. Sticks and stones will all fall down, all fall down, all fall down. Sticks and stones will all fall down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay. Build it up with wood and clay, my fair.
ค่ะ เราก็ได้ทั้ง2อันแล้วนะคะ เราก็จะทำการวัดค่ะ วัดจากสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือกระป๋องแบบนี้ใช่ไหมคะ วัดให้เขาพอดีกันกับให้เขาห้อยลงไปตรงกลางประมาณนี้ค่ะ ไม่ให้แตะพื้นนะคะ แล้วก็อยู่ประมาณเมนกลางๆพอดีนะคะ ถ้ายังไงเราจะต้องใช้ด้ายค่ะ มัดเขาไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะวัดนะ ค่ะ เราก็จะตัดด้ายมานะ ประมาณหนึ่งค่ะ ประมาณความยาว ประมาณแบบห้อยเข้าไปได้อย่างนี้ค่ะ ตัดเกินมาก็ได้นะคะ ตัดด้ายมาก่อนนะคะ แล้วเราก็หามุมค่ะ ที่มันเป็นรูๆแบบนี้ ตรงกลางแบบนี้นะคะ เข้าไป เราก็ทำการมัดค่ะ มัดเขาหนึ่งทบก่อนค่ะ
Iron and steel will bend and bow, my
แบบนี้ มัดไว้นะคะ ผูก แล้วเราก็จะเอาเข้าไปห้อยๆแบบนี้โดยการใช้ตะเกียบค่ะ ไว้ตรงกลางนะคะ โอ้ยมันหมุน เราก็วัดระดับค่ะว่าเราจะเอาประมาณไหนเราผูกก่อนนะคะ โอ้โอ ผูกก่อนค่ะ มันรื่นนะคะ นี่ ถ้าเราจะให้เขาหย่อนลงไปอีกก็ค่อยๆหย่อนประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็มัดปิดอีกทบหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วค่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ มันเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้เลยนะ ตื่นเต้นมากเลย อีกทีหนึ่งค่ะ ได้ไหม ไม่เคยทำอ่ะ มันก็เลยตื่นเต้นได้แล้ว นี่ห้อยแล้ว เราจะทำอย่างนี้2อันเลยนะ
Sticks and stones will all fall down, all fall down, all fall down. Sticks and stones will all fall down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay. Build it up with wood and clay, my fair lady. Wood and clay will wash away, wash away, wash away.
ค่ะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะ เราก็เอาออกมาไว้ก่อนนะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำไว้ค่ะ พวกนี้เอาออกไว้ก่อน เราจะต้มน้ำทั้งหมดพันเนี่ย ทั้งหมด2ครั้ง เพราะเราทำ2อันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วพาลองแบบว่าใช้2อันน่ะ หมายถึงตัวเนี้ยอีกอันนึง แล้วอันนี้อีกอันนึง ก็ได้เหมือนกันนะ งั้นเราทำ4อันเลยไหม เดี๋ยวพาลองทำ4อันแล้วกันเนาะ อันนี้เอาโชว์ให้ดูแค่2อัน แล้วเดี๋ยวไงเราต้มน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอากาน้ำมาแล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะรอเขาเดือดกันนะ ก็จะเปิดปลั๊กนิดนึง กาหนึ่งประมาณพันแหละนะ พาเห็นน่าจะประมาณพันค่ะ รอน้ำเดือดอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราปิดให้มันเบาลง แล้วเราก็มาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้กันค่ะ
London Bridge is falling down, falling down.
ค่ะ พอเราใส่ไปแล้วเราก็จะเริ่มใส่บอแรกลงไปเลยนะคะ จะใส่บอแรกทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะนะคะ เปิดดูผงบอแรกก่อน โอ้โห เสียงเร้าใจมาก เพราะเหมือน มันเยอะเกินนะคะ เขย่าไปเขย่ามานะ นี่ค่ะ ใส่ไปทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะหาแท่งแก้วมาคนเขาค่ะ
Clay, wood and clay, build it up with wood and clay, my fair lady.
ค่ะพอเราคนเขาจนละลายหมดแล้วนะ เราก็จะเริ่มใส่สีนะคะ ถังนี้พาจะใช้สีเขียวค่ะ เป็นสีผสมอาหารที่เป็นผงนะคะ เพราะว่าพาลองแบบว่าที่มันเป็นน้ำแล้วมันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่เหมือนกับว่ามันสีมันไม่ค่อยชัดอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาจะใช้สีเขียวทั้งซองเลยนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ
Steel, my fair lady. Iron and steel.
ค่ะพอเราใส่สีเข้าไปเสร็จแล้วเนาะเราก็จะทิ้งเขาค่ะ เพื่อให้คลายความร้อนก่อนเอาลงไปแช่ประมาณ10นาทีนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน10นาทีค่ะ
Falling down, falling down, London Bridge is falling down, my fair lady. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones.
ค่ะแล้วก็คนละเอียดแล้วนะ ครั้งนี้พาจะใช้สีส้มนะ พาจะใส่ประมาณครึ่งขวดละกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นตื่นเต้นแค่ไหนนะคะ โอ้สีก็กระจายนะ ก็คือใส่เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ นี่ค่ะ ครึ่งเกือบจะหมดเลยนะ สีเหมือนน้ำหมักยาอีกแล้ว <laughs> ก็นะ เดี๋ยวถ้ายังไงค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ10นาทีของทั้ง2อันนะคะ แล้วเราก็จะเอาทำการแช่กันเลยค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ12ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะ เราก็เลยต้องทำประมาณ4อันนะ เพื่อให้มันแบบว่ามันเปลืองบอแรกด้วยเนาะ หลายๆอย่างบอแรกใช้เยอะมากค่ะ แล้วเราก็มารอดูกันอีกทีค่ะ โอเคนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้ว เราก็จะทำการหย่อนกันลงไปเลยนะคะ เราก็ใช้สิ่งที่เราเตรียมไว้พาใช้อย่างละ2เลยนะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะหามุมก่อน นี่หย่อนลงไปแบบนี้เลย สุดยอดมาก เดี๋ยวนะมันจะเอียงๆหน่อย แบบนี้ค่ะ ก็ทิ้งไว้แบบนี้ 12 ชั่วโมงนะคะ อีกอันนึงค่ะ สีเขียวนะคะ หย่อนลงไปค่ะ เพราะเราคู่กันนะคะ แบบนี้ 12 เหมือนกัน ตอนที่เราทำแบบนี้นะคะ เราก็หาอะไรมาปิดค่ะ เพื่อที่ไม่ให้เขาหาแบบว่าแฟ้มหรืออะไรแข็งๆนะคะ มาปิดเพื่อไม่ให้อะไรเข้าไปได้หรือว่า อะไรออกมาได้ <laughs> อะไรอย่างนั้น โอเค เราก็ทิ้งไว้นะ 12 ชั่วโมง แล้วเรากลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ ก็ผ่านไปยาวนานมากเลยนะ จริงๆแล้วอะค่ะ ที่พาบอก 12 ชั่วโมงมันยังไม่เป็นค่ะ เพราะว่าพาดูแล้วมันไม่เป็น พาก็เลยทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันเนาะ แต่อันเนี้ย 1 วันเนี่ยเป็นแล้วค่ะ พายกดูเป็น แต่พอดีพาไม่ว่าง <laughs> พอดีด้วยนะ พาก็เลยทิ้งไว้ 2 วัน อันนี้ด้วยความที่เราไม่ว่างเองนะ แต่จริงๆมันเป็นแล้วแค่ 24 ชั่วโมง หรือว่าถ้าใครทำแล้วมันไม่เป็นก็ทิ้งไว้อีก แต่ถ้าใส่บอแรกน้อยกว่านั้นมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนนะ เราก็จะตื่นเต้นมากเลย <laughs> เราจะเอาออกมากันค่ะ ตอนที่เราออกมาเนี่ยเราก็จะเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติม ก็คือเอาถุงพลาสติกมาค่ะ ถุงพลาสติกนะ เดี๋ยวนะ เอานี่ออกไปก่อน นี่ถุงพลาสติกมาลองก่อน แล้วก็หากระดาษทิชชู่มาอีกทีหนึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ กระดาษทิชชู่เนี่ยน่าจะเอาเป็นแบบว่าที่เขาซับไอ้นี่โดยตรง ซับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พาหาไม่เจอ เคยมีนะ แต่ว่านานแล้วอะหาไม่เจอ หาไม่เจอหรือว่าเธอไม่มี <laughs> หานานมาก ก็หาไม่เจอเอามาลองไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาสี <laughs> ส้มมาก่อนดีกว่าไหมสีส้มนะ แทมแดแทนแดแทนแด ยกออกมาเลย ต้องอยากให้ดูตอนยก เดี๋ยวนะ ยกก่อน นี่ โอ้ มันก็ติดกัน เพราะว่าเราทำ2อัน อ๋อ นี่ไง ก็มานิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้มาเยอะมากมาย อ๋อ อีกอันนึง ของเขาเป็นสีส้มอยู่แล้ว กับอันนี้เป็นสีขาว เหมือนอะไรเลยพี่พา เดี๋ยวนะ ติดกันเขาออกได้ไหม เดี๋ยวเราดูก่อน หรือว่าเจทิ้งไว้นานเกินไป <laughs> ก็ไม่รู้นะ แกะเอาก่อนนะ จริงๆอ่ะเขาให้ทำแค่อันเดียว แต่เราอยากได้หลายอันไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ่ะ เราก็ตัดออก อันนี้เอาออกได้เลยนะ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกค่ะ โอ้โห ก็เป็นวิงวิงอยู่นะ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ วิงวิงอยู่แต่ว่าเป็นน้อยอ่ะ เป็นไม่เยอะ เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาดูตอนเขาแห้งอีกที อ่ะ เรามาดูสีเขียวกันค่ะ สีเขียว อ๋อ สีเขียว อ๋อ สีเขียวกับสีม่วงเนาะ โอ้ว้าว ติดกันเหมือนเดิมค่ะ นี่สวยอ่ะ เดี๋ยวแกะกันนะ เขาแข็งติดกันตรงนี้มันก็เลยไม่ค่อยเป็น โอเค แล้วก็เอากรรไกรตัด เลิศอ่ะ โอเค แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งกว่านี้อีกสักหน่อยนึงก่อนค่ะ ค่ะ ก็เนาะ สวยดีค่ะ ป้าพาชอบสีเขียวมากเลยเห็นไหม มันก็จะวับวับแวมแวมเหมือนที่เราเหมือนตอนเด็กๆ <laughs> ป้าพาชอบเก็บหินมาก มันก็จะเป็นเหมือนเป็น หินหินน่ะ ที่แบบว่าชอบอ่ะ เห็นไหมมันวับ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 อ่ะ สวยอ่ะ นี่อันนี้ก็สวย สีม่วงก็สวยนะ เนี่ย มันก็จะเกาะเหมือน หิมาลัยอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ได้อยู่ แต่ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ ทำไมของเขาทำแล้วมันฟูฟอดเลย อันนี้เละหน่อย นี่ค่ะ แต่มันก็สวยเห็นปะ มันเป็นแบบ สีขาวๆ อันนี้เราใช้สีขาวใช่ไหม แล้วก็น้ำสีส้ม อันนี้สีส้มโดยตรงเนี่ย ถ้าสีของเขาโดยตรงอาจจะสวยเห็นปะ แบบว่าอันกำมะหยี่เนี่ยสีอะไร แล้วก็เอาน้ำสีนั้นน่ะ ก็จะสวยเลยเห็นปะ วับวับแวมแวมแบบวูฟ้ามากเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไปแช่อีกรอบหนึ่งมันจะเยอะกว่าเดิมไหม เนาะ น่าอยากเอาไปแช่อีกรอบหนึ่ง อยากทดลองอีกอ่ะ สนุกอ่ะ <laughs> ชอบ นะ เดี๋ยวยังไงอีกคลิปหนึ่งดีไหม ทดลองอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปของ papapha ก่อนนะ โอ้ยสวย ได้แล้วนะ คริสตัลของเรา นี่ทำเองค่ะ ทำขึ้นมาเอง ไม่ได้ไปหาจาก ภูเขาไหนทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้ไปทุบหินแต่อย่างใดนะคะ โอเค เรียบร้อยนะ ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วย คลิปนี้ปาภาไปก่อนนะ ถ้าใครลองเล่นได้ยังไงก็ลองมา ถ่ายรูปให้กันดูบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ถ้าเล่นเสร็จแล้วต้องล้างมือนะ ต้องรอให้เขาแห้งก่อนนะ อันนี้มีบอแรกแบบว่าจัดจ้านมากนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.